ชุมนุมนักข่าวเยาวชนรีพอร์เตอร์น้อย
โรงเรียนหาดคำบอนวัฒนา รายการข่าววันใหม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงพรทิพาลิสุนี
หนูชื่อเด็กหญิงนิชากรหงสีทอง วันนี้เชื้อโควิด สิบเก้า ได้กลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์โอไมครอนแล้ว ซึ่งในตอนนี้ก็มีคนไทยได้รับเชื้อสายพันธุ์โอไมครอนแล้วค่ะ
ดังนั้นเราจะต้องป้องกันการแพร่เชื้อดังนี้ หนึ่ง สวมใส่หน้ากากอนามัย สอง ล้างมือบ่อยๆ สาม เว้นระยะห่างทางสังคมด้วยนะคะ
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า เราต้องช่วยกันสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ
สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกับรายการข่าววันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ